อีกว่าหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋น อรรถพลและพลเชียวพี่น้อง
ว่าหนึ่ง
โอ้
พ่อพ่อพ่อ
ตอนนี้ รถลำโพง ข้าง เอ่อข้างซ้าย ครับ ข้างซ้ายสิริเขาเทียบท่า เตรียม standby นะครับตั้งไว้ที่ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมพร้อมนะครับพี่น้อง
ฟังฟังนี่แหละครับ พวกเธอ พวกครับฟังใต้รถ
เอาลุยต่อพี่น้องไปเรื่อยๆชมเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน เฮานำ โอ้ใครในแดดบ่มีครับ สุดยอดเลย สู้ๆครับทีมงานเบื้องหลังทุกท่าน ผมก็สิได้สู้กันพี่น้องให้กำลังใจตามลำพ้นได้ด้วยครับ อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง ตลอดมือเลยมื้อนี้ครับ เลยไปเลยครับ มาเลยครับ แหมต้องได้อื่นสองเทื่อ โอ้ยถึงสองเทื่อว่าหั่น แต่ถ้าผมเงียบไปคือผมกำลังปล่อยคลิปนะครับพี่น้อง รถล่างลงหนีนะครับคันที่สองรถเต็นท์นะครับรถพ่อวันจอดตรงนั้นนะก็ซูมตรงนี้นะครับพี่น้อง คือได้มากกับรถไฟฮะ คือได้มากกับรถไฟ คือได้มาแล้วคันนี้
เป็นอะไรไอ้โลโก้ดิ
เป็นหยังปกติ
โลโก้บ่มีหม้องนั่ง
ปกติไอ้ขึ้นน้ำคือคือได้ขึ้นได้
ของมันหลาย
แม่นบ่ โด
ของก็ว่ามันย้ายเฮียนมาแปดเดือนแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องที่ลาพอกันไหมครับ
ก็เลยไม่ไม่นั่งยาวเลยบ่เรื่องใดนี่
ก็สิรอนางคันพุ่นก็สิได้นางยาว
เอาไม่เห็น ไม่เห็นบักกอบักกอสุกวะ
นี่แยก
บักกอสุกก็บักหุ่งดิบ
ฮู้จักบ่กอสุก
บ่มีบักกอสุกก็บักหุ่งดิบอยู่ต้นเดียวกัน
มันอันเดียวกันเลยพ่อ
เออมันอยู่ต้นเดียวกัน บ่ว่าแม่น
<laughs>
ฟังวันหลวงพี่หลวงพ่อ
บ่พอแล้วคือถอดมึง
หลวงพ่อ
พอ โอ้เริ่มแล้วครับพี่น้อง
หลวงพ่อ แม่ว่าเอามามาถวาย อันบักบักกอเขาเจ้าเอ้ยมึงฟังกูบ่เลย
แต่แต่ว่าถ้าขวดถ้าขวด
<laughs> เราคืนฮอดอุตส่าห์เราคืนฮอดก็บอกน้ำเราเด้
เขาจะเอา บักกอมาถวาย
เออ
ตอนที่นี่เล่าเล่าเลย
ฟังกูด้วยเลย
เล่าสัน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 จะหันแล้วเล่าเล่าเล่าอิ่มไหมเล่าให้เน็ตหน่อยวะเน็ตหน่อยเน็ตหน่อยเอาบักกอไปไว้เนี่ยไม่ออกมาถวาย
พอแหลมมาไปพอแหลม
ฟังกูเลย
บ่บ่บ่สิฟัง
แต่ที่นี่นี่อันไม่ออกมาถวายไปจงไว้คอยแต่ที่นี่เน็ตหน่อยก็เลยถือมาเอาบักกอใช่ไหม
ไม่ด้วยไม่ด้วย
โอ้ยข้ามึงบัก
<laughs>
เน็ตหน่อยก็เลยว่าเอาบักกอใช่ไหมมันคือบักฮุ้งสุกบ้านคอย
ได้ยังกินแม่ทั้งคุณอ่ะ
โอ้ยบักผีมึงเอ้ย
<laughs> สิโตได้เวลาสิเรียนเนี้ย
มาฟังก่อนว่าห้าเนี่ย
เร็วๆมาฟังเล่าก่อนฟังให้จบก่อน
บ่ให้อีหลี
เร็วๆ
อันนี้สิให้อีหลีบ่
มาฟัง เออ
โอ้ย
ห้าห้าห้า
ตอนนี้เน้นเราถือไว้เน้นหน่อยเอาไว้เนี่ยข่อยอิ่มอิ่มแล้วเพี้ยนข่อยยังอีสัน
เออ อืม
ตอนนี้นี่มันจะมีอยู่หกตอน
อ่า
ฝันเอาพร้อมเน้นหน่อยถือมาปุ๊บเนี่ยบักกอสุกบักกอจะไหนมาคือบักหุ่งสุกบ้านตัวข่อยแท้พะนะเน้นหน่อยสงสัย เน้นหน่อยกี่สงสัยก็เลยซีมเบิ่งมันมีหกตอนบ่ล่ะ
อ่า
ซีมหาตอนเอาบอกคือบักหุ่งนี่ดีว่ะซีมอีกเดียว
ฮัลโหลครับ
<laughs>
ซีมอีกซีมอีกหมดหาตอนแล้วบัดนี้แล้วเอาฝาบาทปิดไว้บัดนี้เพี้ยนกับหลวงพ่อยางมาไทล่ะข่อยฝากบักกอสุกไว้ให้เจ้า อันนี้หน่อยแล้วไปถือมาเนี่ยหลวงพ่อเปิดแล้วเอามันก็เหลือตอนเดียว เอาเจ้าเป็นเจ้ากินจังไหนเดี๋ยวฟัง
เดี๋ยวพอแหลมพอแหลมที่ไหน
มันเจ้ากินแบบไหนกินจังไหนกินจังสี่ล่ะครับพระเหลือตอนเดียวเลยกินจังสี่ล่ะครับจำเงียบ
หมดทำ
หลวงพ่อโอ้ยเออนะ
เบิดใจ
มันหมดใจกินจังไหนเจ้าเจ้ากินจังไหนเนี่ยเจ้ากินจังไหนแท้ความหมายก็ว่ามันกินจังไหนคือเหลือ
<laughs> กินจังไดจังเหลืออยู่นี่
กินจังไหนกินจังสี่ล่ะครับพระเหลือตอนเดียวเลย จังสี่ล่ะครับย่างอยู่ โอ้
นั่น เป็นไงเราคือฮอดเมื่อไหร่คือรถเราเราก็เลยอยากว่าปกติดิรีวิวพอวันให้ฟังเนี่ย
พอขึ้นรถได้ปุ๊บ
<laughs> เจ๊กซี่ละ
ต้องมาแล้วมุกหนึ่ง
<laughs> บ่มุกกับเปลือกหอยครับพี่น้อง
เออตื่นขึ้นมานี่
<laughs>
ต้องมาแล้วมุกหนึ่งนี่
แต่มวนเด้เนื้อพอวันมวนเด้
เงือดไหล มวนถ้าปวดหัวบางที
<laughs> เลิกเดียวกันเลิกหมด
นะ แล้วเทียก็ไปเรื่อย
<laughs> ธรรมดา เอาแล้วยังนอกบัดดิ
เอาละเที่ยวเอาละ
<laughs> แม่สิมาซอยคอนวอยต่างหันวะครับ
ใส่กันเหรอท่านอะ
มื้อนี้ครับ วัดโนนกลางตำบลโนนกลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครราชสีมา
<laughs> ก็บอกให้มึงแก่แล้ว รับดีว่ารถรถไฟไม่ได้นั่งรถไฟธรรมดาเลยนั่งรถไฟ
ธรรมดาที่ไหน เขาอาจจะนั่งแบบชั้นสูง
ก็ว่าสัตว์
รถไฟ
เอาเกี่ยวยังวะ นั่นว่ามึงอยู่น้ำพะวันหลาย <laughs> ว่าน้ำพะวัน กูเงืด เอา เดี๋ยวพี่น้อง พ่อโน้หัวมวนครับ เรื่องบกกอสุกกับบักหุ่งดิบครับพี่น้องหันเด้อ พอหอมปากหอมคอครับ เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮา รายงานสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ทีมงานเริ่มทำงานแล้วนะครับ อากาศดีครับบ่มีแดดครับพี่น้องเมฆหลายหลายอุ้ยปาดปูสัตว์ <laughs> มองนั่งดินะว่าแม่นอุ้ยมองนั่งมานั่นครับพ่อแม่มองนั่งบ่ครับว่าแม่นพาพเวทไหม <laughs> ว่าแม่นพาพเวท <laughs> โอ้ยกระจิบนั่งไม่ได้เลย
อยู่ตรงไหน
ฮึมฮัมฮึมฮัม
ตรงร้านนี่แหละครับร้านย่า
ลานย่า
พอดีพอดีเป๊ะใช่ เอาแงนหนา
หน้าเวทีอยู่เนี่ย
บ่
เอาก็สิบ่จ้องไว้แต่เจ้าของเต้นยังไง
ไม่ได้พวกหนูมีเยอะพวกหนูไม่ได้มีห้าหกคนที่จะปูไปแค่นี้
เออ
กระพือ
กระพือโอ้เอาเข้าไป
โอ้ย
มองนั่งจังไรจะคือพาพระเวทให้
เออ
มีหอดชิบหากันพุ่นพระเวทนี่
ลายยาวเงี้ยมึงเข้าใจไหมลายยาวเงี้ยเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ก็บ่เพื่อไว้ถ้าเต้นยังไงทีเหนียว
เออนั่นอันอันเพิ่นมานำกันบ่ครับ มานำกันคือขึ้นบ่คือกัน
แม่ควายแม่ควาย
เสียบเลยเอ้ยขอโทษขอสิ่งนั้นโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ถึงสักก่อนครับพอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอำเภออำเภอนิเชียครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับ